สวัสดีค่ะวันนี้นางเจนจะพาไปเที่ยวเทศกาลยามไทย
<laughs> ยานไทย
ที่บอนประเทศสวิตเซอร์แลนด์
อะไรเด็ด ต้องเอาไปคืน ลาไป เลิศ งอน สายดื่มมาปุ๊บถามก่อนเบียร์ขายอยู่ไหนนี่ก็นี่นะคะนะบรรยากาศเป็นไงผ้าปิดจมูกไม่ต้องใส่ที่นี่นะคะ เดินเลยติดโควิดหาหมอจบ วันนี้นะคะเราก็นั่งรถนะคะจากเจนีวาเนาะไปถึงเบิร์นเบิร์นก็คือเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะแม่กี่ชั่วโมงนะชั่วโมงครึ่งใช่ปะ
ประมาณชั่วโมงห้าสิบสี่ห้าสิบ
ชั่วโมงประมาณชั่วโมงห้าสิบนาทีเนาะอันนี้นะคะเราก็ไปซื้อตั๋วอันนี้ก็จะเป็นตั๋วนะคะราจะราคาอยู่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดแฟรงค์ไปที่ซูริกเราเพราะว่าเลิฟจะวันนี้นะคะเลิฟกับเจนจะไปฝึกงานที่ซูริกแล้วนะคะก็เลยจะไปเที่ยวงานเทศกาลไทยที่เบิร์นก่อนอันนี้ก็เป็นราคาตั๋วเที่ยวเดียวถ้าเป็นเกี่ยวกับการขึ้นรถไฟที่ เมืองสวิตเซอร์แลนด์เราไม่ต้องไปซื้อตั๋วเหมือนประเทศไทยหรือเหมือนประเทศอื่นที่เอ้ยฉันจะซื้อตั๋วเวลานี้นะฉันจะต้องไปถึงซูริกเวลานี้การซื้อตั๋วมันจะเป็นตั๋วเหมือนสไตล์แบบว่าเราซื้อเอ่อ บี ที เออเป็นตั๋วเหมือน บี ที เอส บ้านเราก็คือซื้อตั๋วแล้วคุณจะไปเวลาไหนก็ได้ หรือคุณจะลงตรงไหนก็ได้คุณลงได้ทุกสถานีตอนนี้เราก็ถึงเบิร์นแล้วนะคะตอนนี้เราก็ถึงเบิร์นแล้วมากับพี่สาวสุดสวยมารับวันนี้นะคะวันนี้พี่สาวเขาจะพาเอ่อทัวร์ที่เบิร์นก่อนนะคะในงานอะไรอีเจนงานอะไร
เบิร์น
เบิร์นอะไรมึงเนี่ยมึงสับสนตลอดเลยอะ
สถานทูตไทย
สถานทูตไทยนะคะอย่าเราไปเลย let's go แม่วันนี้มันดูเครียดจังเลยเมื่อวานนี้เมื่อคืนไปไหนมา
ก็แม่ไม่นอนไงคะ
แม่เขาไปสายเดินนะนะเดินสาย
พอพอแม่แยกกับลูกสาวแม่ก็ไปเดินสายหาดื่มต่อตรงอื่นต่อแม่ก็กลับตีห้าค่ะแล้วตื่นแปดโมงอาบน้ำออกมาไงคะ
ตีห้าครึ่ง สายแบบว่าแม่เขาเออเป็นมหาเศรษฐีในสวิตเซอร์แลนด์ก็ทำงานแค่สามวันที่เหลือเที่ยว <laughs> เราจะบอกเลยว่าที่สวิตเซอร์แลนด์อะถ้าบ้านตอนนี้นะเขาเปิดเผยกันมากเลย แอล จี บี ที เนาะ ถ้าเกิดบ้านไหนเนาะแบบว่าเอาธงมาติดกันหน้าบ้านกันแบบไปเลยธงสีรุ้งไปเลยฉันนะคะ แอล จี บี ที สุดยอดคือแบบว่า perfect มาก มึงก็เดินมามึงก็เอาธงติดมาด้วย you know แอล จี บี ที Frank ที่วันหลังมึงก็ติดมาด้วย ติดใส่ตรงนี้มาเลยเนี่ยขอบเสื้อในมึงอ่ะ จะเขาจะได้รู้นะคะมาอันนี้เราก็มาถึงที่งานแล้วนะคะเราจะต้องเอาเสื่อมาด้วยขอบอกเลยว่างานไม่มีโต๊ะให้เราไม่มีที่นั่งให้เราเนาะเตรียมเสื่อจากบ้านมาเลยอีเจนเอาเสื่อจากไหน เมืองไทย <laughs> มึงขโมยเขามา ของพี่กุ๊กไก่เขา
คุณไก่
คนไก่ กุ๊กไก่
ของพี่กุไก่
เออ อันนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะคะ ก็สไตล์ไทยมากมีเสียงเพลงไทยด้วย แล้วก็มีตั้งแต่มีทุกชาตินะคะ นี่เขาก็จะเอาเสื่อมาปูกันแบบนี้เลยหนึ่งเดี๋ยวต้องมีบวกก่อน
อ๋อเขาไม่ได้ขายเบียร์เขาแจกไอ้นี่เขาแจก
<laughs> แม่ไม่เอาเหรอแม่นี่สีเดียวกับแม่เลยนี่สีเดียวกันเลยนี่
ไม่เอาจะเป็นโฆษณา
<laughs> อันนี้เราก็จะมีชุดไทยขาย อีเจนเอาชุดไหนเร็วๆมึงเอาชุดไหน
สิบบาทเลยนะสิบบาทเจน ใส่ได้ใส่นมได้ค่ะเดียว
<laughs> สายดื่มมาปุ๊บถามก่อนเบียร์ขายอยู่ไหน นี่ก็นี่นะคะนะบรรยากาศเป็นไงผ้าปิดจมูกไม่ต้องใส่ที่นี่นะคะ เดินเลยติดโควิดหาหมอจบ แล้วก็จะมีแบบร้านไทยเยอะมาก อันนี้ของที่นี่ไม่รู้ว่า วันนี้ของไทยนะคะ เลิศน่ะ สวยมากเลยค่ะ
ว้าว สั่งเท่าไหร่หรอ
มีปลาร้าสับขายไหมคะ มีปลาร้าสับขายไหมคะ
มีมีมีต้องมีดิ
เป็นแบบแจ่วบองอะค่ะ โอ้ยอยาก
นี่ไงหนู
โอเค อุ้ยมีแจ่วบองด้วยอ่ะอันนี้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้กินแจ่วบองมาเป็นปีแล้วอีเลิฟแบบใกล้ตายแล้ว
ซื้อไปดิหนูซื้อไปดิ
พอดีตอนนี้ได้แจ่วบองไปนะคะอาอีเจนอีเจนไปไหนวะ no no not yet อ๋อ อันไหนคะ แจ่วบอง เราได้แจ่วบองแล้ว ปีหนึ่งละ ปีหนึ่งแล้วที่อีเลิฟไม่ได้กินแจ่วบองจะตายอยู่แล้ว งานนี่นะคะ หน่อไม้ก็มี ขนาดขนุนยังมีไม่รู้ว่าเขานำเข้ากันมาจากที่ไหน แล้วก็โอ้โหย ดูพินฟ้า แม่ค้าก็สวยที่ คือแบบว่า ไม่รู้ว่าของที่นี่เขานำเข้ามาจากที่ไหนเนาะจะต้องไปถามพี่เอ่อกุ๊กไก่ สวัสดีค่ะ
ได้เลยเลย อันนี้
พี่
อ่า
ฮะ
ทำงานด้วยกันกับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
น้องที่หนูเล่าให้ฟัง
อันนี้ก็มาเจอเพื่อน
เนี่ยค่ะ
อันนี้ของของไทยเขานำเข้ามาจากที่ไหนคะ
ของไทยนำเข้ามาจากประเทศไทยค่ะน้อง
ค่ะ ขนุนน่ะมันยังสดเลยค่ะ
ใช่เขาก็ส่ง
คือ
directly มาจากเมืองไทย
คือจากเมืองไทยก็คือผักสดอะไรพวกนี้นำจากเข้าจากเมืองไทยหมดสุดยอด
ใช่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 
สุดยอดเลยนะคะ ของอันนี้อาหารนะคะ ก็มีแบบว่าแทบจะทุกภาคเลยไม่รู้ว่าสี่ภาคหรือเปล่า คนไทยเยอะมากอะเหมือนอีเลิฟเจอเจอเพื่อนอะเจอเพื่อนคือเยอะมากอะ <laughs> พี่กุ๊กไก่เขาก็แนะนำร้านส้มตำที่แซ่บเวอร์ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหนอย่างอีเลิฟต้องลองไปชิมแบบนี้ต้องผ่านคออีเลิฟไปก่อน หนูอยากได้ส้มตำแบบเผ็ดๆอะค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บๆปูปลาร้าค่ะ อันนี้ร้านร้านชื่อร้านอะไรคะ อ๋อ ร้านบ้านไทยเบิร์นใช่ไหมคะ
ที่เบียร์ค่ะอยู่ที่
บ้านไทยเบิร์นอันนี้นะคะ ก็เป็นร้านร้านไทยโอ้โหพนักงานเยอะมาก พนักงานเยอะมาก เอาแบบแซ่บๆเผ็ดเผ็ดเวอร์เวอร์เลยค่ะ คุณแม่
อร่อย
อีเจนกินลาบเป็ดไหมมึงอะ ลาบเป็ด
คุยกับผัวดีๆนะ ผัว
เจนคะ เออเจนคะสามีกินไหมคะลาบเป็ดนะคะ ที่นี่เห็นเขายืนมุงมุงกันนี่ไม่ได้มายืนมุงคนสวยแบบเจนนะคะกับน้องเลิฟนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะมามุงเพื่อรอต่อคิวซื้ออาหารขอบอกว่าอาหารไทยที่ต่างประเทศที่สวิตเซอร์แลนด์นี่คือแบบว่าถ้ามีงานแบบนี้คือขายดีมาก อันนี้เป็นกลุ่มกลุ่มแม่บ้าน
ใช่ไทยกรุ๊ปโซโลโทนมันเป็นจังหวัดหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อะไรเขาเขาเรียกกลุ่ม เป็นเป็นเป็นยังไงนะ อ๋อคือ
ใช่ เอาส่วนมากเราจะทำ
อ๋อก็คือก็คือทำไปแล้วก็
เราจะทำ เราจะทำแล้วเราก็จะบริจาคค่ะ
เข้า เป็นกุศลเป็นเหมือนงานกุศล
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ แล้วก็เป็นเอ่อมีกี่จังหวัดมารวมกันคะ
ก็คือว่าอันโซลโทนเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งของอ่าสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็จะเป็นผู้หญิงไทยที่อยู่
หญิงหญิงไทยหญิงไทยในสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นเพจเพจนั้นไหมคะ
ใกล้ๆหรือว่าที่เคยอยู่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเราก็จะช่วยเหลือกันเอาเงินมาทำเอ่อเอ่อกิจกรรมแล้วก็บริจาคค่ะ
ที่เป็นเพจหญิงไทยในสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะ อ๋อ
ทุกปีเราก็จะมีงานเดี๋ยวน้องมาด้วยวันที่เราจัดงานนะคะ
อ๋อ ก็คือมีทุกปีงานแบบนี้หรือคนละงานกัน
ไม่อ่ะอันนี้เป็นงานสถานทูตคือจะมีหลาย ๆ กลุ่มมาด้วยกันนะคะสมาคมหลายๆสมาคมนี้เราสมาคมอีกงานหนึ่งสมาคมที่อยู่อ่าจังหวัดโซโลโทนค่ะ
อ๋อกลุ่มหญิงไทยนะคะจริงๆเออ อืม คือแบบว่าดูนะคะจะมีเงินทำบุญกอบโกยขนาดไหน
หนูต้องมาขายช่วยพี่ปีหน้าเขาบอกแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวปีหน้านะคะเดี๋ยวอีเจนจะมาช่วย
ขายเลยขายเลย
นี่ก็เป็นกลุ่มหญิงไทยจริงๆจะมีเพจนะคะก็คือเอ่อหญิงไทยเพื่อหญิงไทยประมาณนี้เนาะก็คือเขาจะทำกะทำเพื่อการกุศล ก็จะมีหลายๆกลุ่มมารวมมีหลายๆคนมารวมกัน
หนูก็ต้องเข้ากลุ่มพี่กับพี่ด้วยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูเข้าเลยปีหน้า
ต้องกรอกใบสมัครแล้วก็เข้า
ปีหน้าเข้าเลยค่ะ เดี๋ยวไปกรอกใบสมัครเลยอีเจนไหมไปไหมมึงอ่ะ ยิ้มอย่างเดียวเลยมึงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะตอนเนี้ย
มีลาบเป็ดด้วย
ใช่มีลาบเป็ดด้วยแม่จัดเลย
ต้องเอาไปคืน
ลาบเป็ด เลิศ ยอด
พี่คลิป
เอาไงแม่จัดไหม
ชิมซิ
พูดเปลี่ยนชุดอีกแล้ว
เอาเป็นอีกแล้วเหรอ
พี่เจนพี่เจนลองลองลองมึงอะ จ่ายไปถึงรู้ตูน ไอพี่พี่เต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะเพลงอะไรนะ
มาลองกองแกง
อันนี้ก็ร้านนะคะไหมไทยนะคะ อันนี้ก็เขาซูเปอร์สตาร์มาจากไทยเลยนะคะ จับ
หนึ่งสองสาม
สิเต็มแล้วยูทูบเบอร์นะจ๊ะยูทูบเบอร์นะจ๊ะ
โอเค
เฮ้ยสิเต็มแล้วนะ
ไม่เต็มเดี๋ยวมันจะหมุนอีกรอบ
ขาย
โอ้ยูเคนมา
นี่ประชันความสวยกัน ประชันความสวยกัน
อ้าวน้องใหญ่ซ้ำกันเลย
ใครใหญ่กว่ากันคะโอ้ย